ในหัวข้อนี้เราจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานน้ำมันเกียร์ ทำไมเราต้องใช้น้ำมันเกียร์ ส่วนไหนของรถที่ต้องการน้ำมันเกียร์ ให้เราเข้าใจพื้นฐานที่แตกต่างกัน น้ำมันเกียร์ใช้สำหรับหล่อลื่นเกียร์ ตัวแบ่งกำลัง เฟืองท้าย และระบบส่งกำลัง เกียร์มีความสำคัญเนื่องจากรับถ่ายโอนกำลังจากเครื่องยนต์เพื่อเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ มีเกียร์หลากหลายประเภทในการรับถ่ายโอนกำลังจากเครื่องยนต์จนถึงล้อ และสุดท้ายเกียร์จะเปลี่ยนแรงบิดเพื่อเป็นแรงม้า หน้าที่ของเฟืองท้ายคือการถ่ายโอนกำลังไปยังล้อทั้งสองข้าง ในขณะที่หมุนด้วยความเร็วที่ต่างกัน โดยมีเฟืองท้าย สาม ตำแหน่งที่แตกต่างกัน ขับเคลื่อนล้อหน้า ขับเคลื่อนล้อหลัง ขับเคลื่อนทุกล้อ หน้าที่ของเฟืองท้ายแบบ Limited Slip คือการป้องกันการลื่นไถลของล้อหนึ่ง ในขณะที่อีกล้อหนึ่งมีแรงฉุดหมุนด้วยความเร็วที่ต่างกัน จำกัดแรงบิดล้อที่ลื่นไถล เพิ่มแรงบิดให้กับล้ออีกข้าง เพื่อเพิ่มแรงฉุด จากข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของน้ำมันเกียร์ ต่อไปจะพูดถึงส่วนประกอบและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์แตกต่างกันไปในแต่ละยี่ห้อ องค์ประกอบพื้นฐานได้แก่ สารปรับสภาพความหนืด ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมันพื้นฐาน สามสิบหกถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สารเติมแต่งตั้งแต่ สี่ถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ และสารลดจุดไหลเท สองเปอร์เซ็นต์ การเลือกน้ำมันพื้นฐานที่มีคุณภาพเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด สารเติมแต่งสามารถเพิ่มคุณสมบัติของน้ำมันพื้นฐานได้ แต่ไม่มีสารเติมแต่งใดที่สามารถชดเชยการใช้น้ำมันพื้นฐานคุณภาพต่ำได้ สารเพิ่มคุณภาพเพิ่มเติมทั้งหมดใน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันเกียร์ประกอบด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อี พี สารรับแรงกดเพื่อป้องกันการสัมผัสกันระหว่างโลหะและการเชื่อมติดกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดับเบิลยู สารป้องกันการสึกหรอ ป้องกันการสึกหรอของพื้นผิวโลหะ สารช่วยกระจายตัว สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพื่อรักษาชิ้นส่วนเกียร์ให้สะอาดที่อุณหภูมิต่ำ และป้องกันการข้นขึ้นของน้ำมันจากสิ่งปนเปื้อน เอฟ เอ็ม หกเปอร์เซ็นต์ สารลดแรงเสียดทาน ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ราบลื่นและลดการสึกหรอ หกเปอร์เซ็นต์ Anti-Rust สารป้องกันสนิม ช่วยป้องกันสนิมและการกัดกร่อนที่อาจเกิดขึ้นกับชิ้นส่วนของเกียร์ เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดเหล่านี้ Valvoline มีความมุ่งมั่นในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ และน้ำมันเกียร์คุณภาพสูง เพื่อลดแรงเสียดทาน สามารถทำงานภายใต้แรงกดดันอย่างมาก จากการบรรทุกหนักต่อต้านการเกิดออกซิเดชัน ควบคุมสนิม และการกัดกร่อน ยับยั้งการเกิดฟอง ให้เสถียรภาพทางความร้อนสูง เข้ากันได้กับวัสดุยานยนต์ โลหะหลากหลายชนิด และรักษาความหนืดให้คงที่ ข้อกำหนดมาตรฐานทางประสิทธิภาพสำหรับเกียร์และระบบขับเคลื่อน เกียร์ เอ พี ไอ จี แอล ห้า สูตรการผลิตนี้จะมีการผสมสารรับแรงกด อี พี จำนวนมาก ซึ่งสารรับแรงกดอาจจะส่งผลด้านการกัดกร่อนโลหะอ่อนได้ ด้วยเหตุนี้ เอ พี ไอ จึงกำหนดมาตรฐาน จี แอล สี่ เพื่อให้น้ำมันเกียร์มีสารรับแรงกดกลุ่ม อี พี ในปริมาณที่ต่ำกว่า ข้อกำหนดเกี่ยวกับน้ำมันเกียร์ยานยนต์และการจำแนกมาตรฐานทางประสิทธิภาพ เอ พี ไอ จี แอล ห้า เป็นมาตรฐานขั้นต่ำในการทดสอบเหล่านี้ ส่วนใหญ่เป็นไปตามข้อกำหนดในการรับประกันของเกียร์สำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคล อายุการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ที่เหมาะสมคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น กิโลเมตร แต่สำหรับรถบางรุ่น ผู้ผลิตแนะนำน้ำมันเกียร์คือ Fuel for Life หมายความว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนของเหลวตลอดอายุการใช้งานของรถ เบอร์ความหนืดของน้ำมันเกียร์จะแตกต่างจากเบอร์ความหนืดของน้ำมันเครื่อง โดย เอส เอ อี แบ่งแยกเบอร์ความหนืดด้วย สอง มาตรฐานที่แตกต่างกัน ตาราง เอส เอ อี เจ สามศูนย์หก จะระบุเบอร์ความหนืดสูงสุดและต่ำสุดของน้ำมันเกียร์ ในหัวข้อถัดไปเราจะเรียนรู้ถึงกลุ่มผลิตภัณฑ์น้ำมันเกียร์ของ Valvoline Valvoline พันธมิตรที่คุณวางใจมากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี